สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่องพิเศษใส่ใจ ฮัลโหล ฮัลโหล ส้มตำถาดแซ่บๆ มาแล้วจ้า สับมะละกอสับๆ ปาดๆ หยิบใส่ครกกันไปเลยจ้า ท็อปปิ้งเครื่องเคียงพร้อมมากค่ะ จัดกันได้ตามสะดวก แต่สูตรความแซ่บของส้มตำขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าอร่อยๆ หอมๆ ราดด้วยท็อปปิ้งหลากหลายตามที่หาได้ เส้นหมี่ลวกไข่ต้มหมูยอ อิ่มอร่อยฟินๆ แซ่บหลายเด้อ ถึงแม้มะละกอจะทำอาหารได้หลากหลายเมนู และอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆ แต่ถ้าเรากินมากเกินไปก็ส่งผลเสียได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามะละกอมีฤทธิ์เป็นยาระบาย และผิวของมะละกอที่มียางอาจจะทำให้ระคายเคืองกับกระเพาะอาหารก็ได้ ทั้งยังอาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้อีกด้วย ที่สำคัญ หากใครมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไทรอยด์ โดยเฉพาะในมะละกอสุก อาจจะไปกระตุ้นให้มีอาการกำเริบขึ้นมาได้ ดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่ความพอดี กินอย่างพอเหมาะและพอดี เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ และสุดท้ายนี้ขอฝากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ